มาจ้า วันนี้มากินหอยแมลงภู่น้ำจิ้มซีฟู้ดยั่วๆจ้า กำลังร้อนๆเลย โอเค น้ำจิ้มซีฟู้ด กล้องมันโดนไอเอ่อความร้อนมันก็เลยเป็นฝ้าเนาะ เอามาจ้ามากินกันจ้า มาเร็ว อืม อร่อย เอานี้แล้วกัน มาจ้า อืม เยี่ยม มาจ้าวันนี้นะ หอยแมลงภู่ มากินด้วยกันนะ บายค่ะ